ไม่มีใครนั่งตากแดด
จริงๆค่ะตรงนั้นน่ะไฮไลท์ ข้างบนน่ะ แต่น่าจะมีคนจองแล้วป่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาคาเฟ่ที่นครปฐมกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่า วิวจะสวยอาหารจะอร่อยแค่ไหน ตามไปค่ะ ตรงนี้คือวิวมุมสูงค่ะ บรรยากาศรอบๆ สวยจ้า
อันนี้เอาออกก่อนไหมหรือไง
หนัง
ฮะ
เอาหมดแล้ว
โคกมันเล็กนิดเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะตั้งไว้ตั้งนานน้ำหมดแล้วเหรอ
เออ
แป๊บนึงเอาใหม่
เอาไหมพอซ้ายมัน
ตั้งไว้ตั้ง10 นาที
เอาแค่ทัดพอ ตำเบาๆแม่
เดี๋ยวมันไม่แหลก
ช้อนใส่
I don't know แหละ
แล้วมันจะพอเหรอครกเล็กนิดเดียว
เขามีคนดูดบุหรี่ด้วยเหรอ
อืม เขา
ปูกินได้ป่ะเผ็ดจัง กระเด็นนะ
ไป
โอ้ส้ม
ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีกเหรอ
ใส่เครื่องปรุง ลงไปก่อน
ตามด้วยมะเขือเทศ
ไม่มันต้องมะเขือเทศทีหลังไม่ใช่เหรอ
มันก็เต็มครกแล้วค่ะเพราะว่าครกมันเล็กเกินไป
ครกนิดเดียวจะได้กินป่ะเนี่ย
ใส่ถั่วยัง
ถั่วยังไม่ใส่
ต้องใส่ถั่วก่อนมะเขือเทศ
เอาอะไรใส่อ่ะนี่
มันเหมือนมันเหมือนนั่นเลยอะ
อ๋อเอาไปยำแหละ ใส่ไปเถอะมันก็ใส่ไปยำ
มันเหมือนผักชีลาวเลยนะ
พอแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหวานนะ
นี่น้ำตาลเหรอ
ไม่กลัวหวาน
ใส่ทุกอย่าง
คลุกไปแล้วก็
ตำเครื่องมาคลุกทีหลัง
เอาไปวางไว้ในนั่นเหมือนเดิม ในถาด
รอให้ผ่านเหรอ
ไม่เน้นหวานนะคะ
มะนาวหมดเลยไหม
หมดเลย จริงๆเราก็ตำทีละครึ่งก็ได้นะทีละครึ่ง
ไม่ตามไปเลยเดี๋ยวมันไป
ครึ่งก็ไม่หมดปลา
cooking
เออเพราะว่าครกมันเล็กมาก
พวกมันเล็กมาก
ไป cooking
เหมือน
อย่าให้สากมันกระเด็นลง
มันเล็กเกินไปอ่ะไม่น่าจะตำได้แล้วล่ะตอนนี้น้ำกระเด็นแน่
คน
คนอย่างเดียว
แล้วกินได้ป่ะเนี่ย
ล้างมืออยู่นะ
กินได้ดิดูท่า
ไม่ได้ล้าง
เห็นท่าบีบแล้ว ไม่ต้องถาม
ดูหน้าคนรอกิน
ชิมก่อนไหมใครจะชิมอ่ะ
ย่อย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 กัน
อ่ะ
ไม่ต้องชิมหรอก
แล้วก็เอาออกจากอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็วางไว้ใน
อันนี้ใส่ทีหลังอ่ะโค
อันนั้นเราใส่น้ำตาลที่เราใส่หมดเออใช่ใช่ใช่
อันนี้เกลือเกลือ อันนี้อ่ะลงมาในนี้เลยเหรอ
วางไว้เลยวางไว้ในนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยโขกโขกโขกไอ้นั้นไม่ใช่
เท กูเท
อ๋อเขาเทลงในนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนต้องโขกไอ้
ดูไปล้างหมด
นั่นหน่อยนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโขกก็ได้
เอาอะไร อันนี้เหรอ
ไม่ต้อง
ก็หมวย cứ nằm ấy đừng đừng đi.
โขกไอ้ถั่วฝักยาวนิดนึงก่อน
เอามาใส่มา
ไม่ใช่โขกไม่ทันแล้วต้องโขกทีหลังแล้ว
โขก ไม่ได้แล้วโขกไม่ได้
ไม่ใช่เอาไปไว้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
ข้าง
แป๊บนึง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 ขอโทษขอโทษ
ยำเลย
ขอโทษขอโทษแล้วมาโขกทีหลังทีนึง
เรียกมา ชิมได้ไหมล่ะอยากชิม
ไม่ต้องชิมหรอก
เอายัง เอาแล้วนะเดี๋ยวโคกแตก อ่ะ
เอาเลยจ้ะ
ลงไปแล้วนะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ลงไปแล้วนะ
เออแล้วก็ไปโขกโขกไอ้นั่นถั่วฝักยาวอีกรอบนึงกับ
ถ่ายตัวเองไปถ่ายใคร
ซ่อมจ้ะซ่อมซ่อม ซ่อมมา
ผ้าเปียกไปไหนวะ
คนนี้คนกลาง มันจะกินได้ไหม
ได้ปลาร้าไม่นัว
อุ้ย ผัดไม่กินมะระ
ไม่มี
เอากินหมด ลงไปทั้งหมดเลย เหมือนจะอร่อยไหมซ่อม อันนี้ล่ะลงไปด้วยไหม หรือว่าไว้กินทีหลัง <laughs>
ไม่คลุกไปเลยก็ได้
ไม่ได้มองกล้องพี่ปูเลยมองแต่ชาวบ้านเขา
ฮะ อะไร
เออ
ใคร
<laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ก้นใคร
ก็มอง
เออเนาะ กลัวแบบข้างหลังมีคนเดี๋ยวก็เลยไม่กล้าถ่าย ก็จะถ่ายรูป
เราไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปเถอะเขาพูดไป
ก็ใช่แต่ไม่ตอนแรกตอนแรกไงว่าถ่ายคนก็เห็นอะไรเงี้ย
ห้ามมองห้ามมอง เอาไปข้างหลังถ่ายไป
เออ
นางสอนมาบอกห้ามหันมองคุยมาคุยได้
คือแบบรูปพี่ปูให้ถ่ายรูปแบบไม่รู้ได้หรือเปล่ามอง
มีหลายคนค่ะ
มันนอนอย่างนี้มันช่อง
จะตำไหมนี่หัวนี่
ถั่วตำดิให้มันบูบูอ่ะ
รู้แต่ว่าคนไทยน้อย